ผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม พบกันตอนเย็นๆนะ 17-18 นาฬิกาแล้วแหละ แต่ยังมีแสง พอจะอัดได้ อัดตอนกลางวันไม่ได้นะ ร้อนๆนะ เครื่องฟ้องตลอดเลย อุณหภูมิสูงขึ้นไปหยุดได้แล้วนะ หยุดไม่ได้มันต้องอัดนะ คลิปนี้เราจะมาพบกับเลขข้ามหัวกันนะ มันข้ามหัวไม่จับกันนะ จับสิบจับหน่วยได้แล้วก็มันข้ามไปเลยนะ เรามาดูว่ามันข้ามแบบไหนนะ ตามชมนะครับผม ตามปลายปากกาให้ดีนะ ปลายปากกาเท่านั้นนะครับผม เลขข้ามหัวกันเลขข้ามหัวกันนะ คำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ช่องปู่เยี่ยมพารวยคำนวณหวย รัฐบาลให้ชมนะ 94359879 รับตังไปแล้วนะ เรามาดูเลขข้ามหัวกันนะ มันข้ามแบบไหนมาดูนะ เรามาตั้งตัวเลขก่อนนะ เอาตัวนี้มาตั้งก่อนตั้งกลางๆนี่นะ48ก็481ก็12มาเลยมาตั้งตรงนี้นะกลางๆนี่12 เสร็จแล้วก็ วงกลมไว้นะ34มาฝั่งนี้นะ56มาฝั่งนี้นะ ต่อไป78 34 56 78มาขึ้นมาข้างบน90ตรงนี้นะ มันก็ได้ตัวเลขออกมา อย่างนี้นะ เดี๋ยวขีด เส้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม12อยู่เฉย แต่ว่าไอ้ตัวเลขมันจะข้ามหัวกันนะ ฝั่งนี้ข้ามมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ข้ามมาฝั่งนี้นะ เรามาดูว่า หลักสิบหลักหน่วยเรามันมาตัวไหนนะ หลักสิบ 3 5 7 9นะเอามาร์กไว้นะ มันจะข้ามหัวกันนะ3 5 7 9นี่เป็นหลักสิบนะ ดูมันจะข้ามไปหากันนะ ผมจะจับให้ชมนะครับผม จับนะ จับบนนะชุดนี้ออกบน3ก็ไปที่ ข้าม1 2ไปเลยนะ หลักสอเดี๋ยวเขียนสอไว้ตรงนี้หน่อยนะสอ3 5 6 9น 0 4 6 8หลักหน่วยเราที่จริงหลักหน่วยเรานี่จับได้ชนกันนี่6กับ8นะงวดนี้นะ นี่นอ6กับ8นะ6อยู่ตรงนี้นะ8อยู่ตรงนี้ดูที่ว่าจะจับได้กี่ตัวนะ3นะเท่ากับ3 6นะข้ามหัว1 2มาหาทางนี้เลย จับหลัก4ก็4 6 4ไม่มีหลัก4ไม่มีหลักสิบนะ3 6ตัวเดียวทั้งฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะ9ก็ไปที่98ตัวเดียวนะ3 6 9 8 4 6 0มาอยู่หลักหน่วยนะ จับได้จริงๆแล้วมันเด่นแค่2ชุดนะฮะ3 6กับ7 8นะเด่น3 6กับ9 8ถ้าเราไม่มีตัวควบคุมนะ10กับหน่วยนี่มันก็จะไปที่4 6 3 6 4 6 9 8แล้วก็0 8ไปอย่างนี้นะ ก็จะได้เพิ่มเข้ามาตัวเลขเพิ่มเข้ามา แต่เด่นจริงๆมันมีเท่านี้นะ ผลออกมัน ตัวไหนอ่ะ598นะเข้าระเบียบของมัน เรามาดู งวดนี้นะ วันนี้ เอา8 9นี่8นี่เอา8นะไว้ตรงกลางนะ8 9เอาไว้เขาข้ามหัวมันนะ0 1มาใส่ตรงนี้นะ2 3มาตรงนี้4 5ตรงนี้นะ6 7ตรงนี้ หลัก10มีตัวไหนบ้างนะเรามาเขียนใส่10 0 2 4 6หลักหน่วยนะ1 3 5 7ถ้า10หน่วยเราไม่ผิดนะข้ามหัวกันลองดู0 2 4 6 mark ไว้นะ10 0 2 4 6 mark ข้างล่างไว้ หลักหน่วย1 3 5 7 mark ข้างบน เครื่องหมายถูก จับ0หลัก10นะ ข้ามหัว8 9มาฝั่งนี้ก็0 3นี่0 3นะ2ฝั่งนี้ข้ามมาหา1ก็เป็น2 1 6ฝั่งนี้ ข้ามขึ้นไปหา5ก็เป็น6 5 6 5นะ4ข้ามมาทางนี้ก็4 7 4 7 6 5 1 2 0 3 6มา1 6ไป3 2 7ก็ได้แค่นี้เหมือนเดิมนะฮะ4ชุด เด่นไม่หนีก็คือ03เนี่ยไม่หนีนะเขียนไว้เลย03กับ65นะ 3ตัวนะ903 803 703 603แรงนะ ถ้า65ก็265 365 465 665มีแค่นี้นะ หมดเวลาพอดีครับผม9นาที51วินาที52 53คุยกันไปก็หมด10นาทีพอดีนะ อันนี้เลขข้ามหัวนะ แสดงลงให้ชม ไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับผม แต่งวดนี้ก็ ทำให้ดูน้อยน้อยงวดนะย้อนหลังนิดหน่อย ย้อนหลังงวดเดียว10นาทีพอดีครับผมหมดเวลาแล้ว 10.19 20 ฮะ03จะเด่นติดทุกสูตรนะ0365เนี่ยแม่ เอาตัวแรกนี่แหละ นี่ 903265นี่แหละมันเก่งกว่ากันมันจะมาได้ไหม อำลาพาจาครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง กับการอัดคลิปวันที่มีอากาศร้อนๆนะ โทรศัพท์นี่ฟ้องทุกวันเลยร้อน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 หยุดอัดหยุดอัดหยุดไม่ได้อะ อำลาพาจากครับผมโชคดีมีสุขทุกท่านเงินเต็มกระเป๋านะ รวยๆไปด้วยกันเลย